ยินดีต้อนรับสู่ตำบลเขาแดง อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา ดินแดนแห่งมนต์เสน่ห์ทางธรรมชาติและวัฒนธรรมที่งดงาม สถานที่ซึ่งกำลังจะเป็นเวทีสำคัญของกิจกรรม MissGrand Thailand 2025 เริ่มต้นด้วยความงามทางประวัติศาสตร์ นางงามของเราจะได้สัมผัสกลิ่นอายของอดีต ถ่ายภาพคู่กับโบราณสถานเก่าแก่ที่ยังคงความขลังและเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่น เปิดประสบการณ์สุดตื่นตากับถ้ำหินงอกหินย้อยที่มีอายุนับพันปี จุดที่นางงามจะได้สัมผัสความงดงามอันลึกลับของธรรมชาติ และถ่ายภาพสุด Exclusive ในมุมที่ไม่เหมือนใคร จากถ้ำสู่น้ำพุร้อนธรรมชาติ สถานที่ที่เต็มไปด้วยแร่ธาตุอันบริสุทธิ์ นางงามจะได้สัมผัสกับการแช่น้ำร้อนแบบสปาธรรมชาติ เพื่อความผ่อนคลายและฟื้นฟูร่างกายให้สดชื่นอีกครั้ง และนี่คือหนึ่งในกิจกรรมสุดพิเศษ นางงามของเราจะได้ทดลองดริปกาแฟด้วยตัวเอง จากเมล็ดกาแฟคั่วสดของท้องถิ่น สู่ถ้วยกาแฟหอมกรุ่นที่สะท้อนเอกลักษณ์ของที่นี่ และที่นี่คือถ้ำคอก ถ้ำประวัติศาสตร์ที่เป็นแหล่งกำเนิดเมล็ดกาแฟโบราณ ต้นกาแฟที่มีอายุหลายร้อยปี จุดกำเนิดกาแฟถ้ำคอก กาแฟโรบัสต้า ยอดดำ สัมผัสมนต์เสน่ห์แห่งอดีตและเรื่องราวของกาแฟที่สืบทอดมายาวนาน
ผมนายวุฒิศรีทวีวัฒน์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาแดงอำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา มีความพร้อมที่จะต้อนรับคณะ MissGrand Thailand 2025